สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Crossover Deck สาย
真剣勝負。
戦おうか。
Infinity แบบ loop shield หมื่นห้าพันนะครับ บวกกับบาวาริน่าครับ ส่วน key หลักใน deck นี้ก็จะเป็น Stravairina ที่จะทำให้เราสามารถเช็ค Triple Drive ได้ และรวมถึงทำให้เราตีออก ห้า wave แล้วก็ได้เช็คได้ ห้า Drive ด้วยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง
スタンドアップ、ヴァンガード。
โอเคครับ Stand up Vanguard ตามสูตรเลยครับ เป่ายิงชุบแพ้บอดตลอดเลย ก็เป็น turn มิจิรุครับ ride เป็นเกรดหนึ่งเรียบร้อย เซตเป็น Energy และจบ turn ครับ เป็น turn ของเราบ้างครับ
私のターン、ドロー。
เข้า turn จั่วแล้วก็ขอทิ้ง trickstar ครับ เพื่อ ride เป็นรีโนะนะ
エネルギージェネレ
และใช้งาน skill ของเซอร์ไพรเอครับ
能力発動。
จั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็เอาแค่นี้ไปก่อนเลยละกัน
ヴァンガード攻撃。
ให้รีโนครับโจมตีไปที่ vanguard มิจิรุไม่ป้องกันครับ
ドライブチェック。
ได้ trigger check โอ้โห ได้ Stravairina ตอนแรกนึกว่าบ่าวนะ และ damage check ไม่มี trigger จบ turn แล้วครับ ใน turn หน้าเนี่ยเราต้องป้องกัน vanguard ให้ได้นะครับไม่งั้นมันจะ
ターン終了。
soul charge เป็น turn ของมิจิรุครับ และเลือกทิ้งเป็น heal trigger ครับ ride เป็นจิเวลนิวครับ และ skill ของจิเวลคอครับ โดดตัวเองลงช่อง rear guard ได้ครับ ตามด้วย call เป็นซากันครับ ใช้งาน skill soul charge หนึ่ง และลงมาเป็นล็อกอากูครับสลับล็อกอากูขึ้นมาข้างหน้าครับ โจมตีด้วยจิเวลนิวครับ อันนี้ผมไม่อยากให้เขาฮิตอ่ะ ป้องกันด้วย heal trigger
ガード。
มิจิรุครับได้ trigger check ได้มาเป็นอีกนิดครับการ์ดเกรดสี่ค่อนข้างตึงเลยให้จิเวลคอ boost ครับ แล้วโจมตีด้วยล็อกอากู และใช้งาน skill ครับ พลังเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน อันนี้พลังเยอะเกินไปอ่ะ ปล่อยดีกว่า
ノーガード、ページチェック。
damage trigger check โอ้โหบ่าวของจริง และ skill ครับ เด้งกลับเข้า soul และสุดท้ายครับ โจมตีด้วยซากัน พลัง หมื่นแปดพัน อันนี้ก็ไม่ป้องกันดีกว่า ปล่อย dam ไหลรัวๆครับ
ダメージチェック。ドロートリガー。
อ่ะและได้มาเป็น draw trigger ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ส่งพลังให้รีโนะไป
パワープラス。
เป็น turn ของเราบ้างครับ Stand and Draw ใน
私のターン、ドロー。
turn นี้ครับทิ้งกาโร่ไป เพื่อ ride เป็นเรยุ และใช้งาน skill ของรีโนะ
能力発動。
call trickstar จาก deck ครับลงช่อง
スペリオルコール。
rear guard ตอนนี้ในมือเรามีตัวคืน dam แต่ว่ายังไม่ได้ใช้ dam เลยฮะ งั้น
コール。
call ลงเป็นอัลบาโกและ Cross Over Dress จงมาวิสเวดีนาและใช้งาน
クロスオーバード。
skill จ่าย counter blast หนึ่งใบ
能力発動。
ทำการ soul charge ครับ ขอยิงไปที่ล็อกอากู และยังไม่หมดครับวิสเวดีนา
能力発動。
skill จะสามารถนำกาโร่จาก drop zone เนี่ยขึ้นมือได้หนึ่งใบ เท่ากับเราไม่เสียค่า cost ในการทิ้งเลยนะ โอเคครับ ให้เรยุโจมตีไปที่ vanguard
ヴァンガードを攻撃。
มิจิรุไม่ป้องกัน
ドライブチェック。
Drive Trigger Check ไม่มี trigger ฮะ และ damage check อีกฝ่ายก็ไม่มี trigger เหมือนกัน ตอนนี้เรามีกันคนละสอง dam งั้นก็
リアガードを攻撃。
ตีไปที่ rear guard เลย ตัดตัวเจ้าปัญหาไปก่อนครับ โอเคแล้วผ่าน turn เลย โอเคเข้า turn ของมิจิรุครับ ก็ทิ้งเป็น Steam Gunner ครับ และ ride ลงเป็นดาจีเวลใช้งาน skill soul charge ได้หนึ่งใบ skill ของ Steam Runner ครับ ถ้าถูกทิ้งในช่วง Ride Phase เนี่ยจะสามารถเลือกจ่าย Counter Blast หนึ่ง หรือว่าจะจ่ายเป็น Energy Blast สาม ก็ได้ครับ จะสามารถจั่วการ์ดได้ หนึ่ง ใบ และตอนนี้ใน soul เนี่ยมีการ์ด หก ใบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ดาจีเวลโจมตีไปที่ Vanguard พลัง สองหมื่นหนึ่ง และใช้งาน skill ครับ เพื่อทำให้เรยูครับพลังโจมตีเหลือแค่ หนึ่ง เอาให้เต็มที่เลยนะ ได้ trigger check ใบแรกครับ ไม่มี trigger Second check และได้ออกมาเป็น Critical Trigger ก็ all Vanguard ไปเลย
ダメージ チェック。
damage check ใบแรก ได้เหมือนกันครับ Critical Trigger
クリティカルトリガー。ダメージチェック。
แล้วก็ Second Check
ヒールトリガー。
ได้แล้วครับ Heal Trigger ทำการลด damage ไปหนึ่งใบแล้วก็ส่วนพลังเนี่ย
パワープラス。
ส่งให้ Vanguard จบ turn แล้วนะ turn ของเราครับ Stand and Draw ใน
スタンドアンドド ロー
turn นี้ก็ทิ้งการ์ดไปหนึ่งใบ
ライド。
ride เป็นมังกรวงแหวนสวรรค์ผู้หวนคืน Nirvana Jheva จีว่าไก่ย่าง
能力発動。
ไก่ย่างแน่ถ้าเปิด เจ็ด แล้วไม่เจอเพดากอนอ่ะ อ่า เรียบร้อย ไม่ <laughs> เป็นไร ในมือเราค่อนข้างเยอะอยู่ ใน turn นี้ครับ ก็ใช้ Energy แล้วกัน สวยมากเลยครับ ได้ออกมาเป็นซินดี้ ตามด้วย skill ของ Nirvana Jheva ครับ ทิ้งการ์ดในมือไปหนึ่งใบ
能力発動。
เราจะสามารถชุบเพดากอนแล้วก็ trickstar ครับลงช่อง
スペリオルコール。
rear guard ได้
能力発動。
แล้วก็ skill ของซินดี้ครับ ถ้าเห็น trickstar กระโดดลงสนามจาก drop ครับ จะสามารถกระโดดตามได้นะ
スペリオルコール。
ไม่หมดแค่นั้นครับ call เพดากอนมา
コール。
จากนั้นก็ Cross Over Des
エスオーバードレス。
จงลงมา Stravairina โอเค เป้าหมายเราก็เสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วครับ ก็คือการทำให้ Nirvana Jheva เนี่ยสามารถ Triple Drive Check ได้ครับ เพื่อฟาร์มมือเนี่ยสู้กับมิจิรุนั่นเอง ก็มา
ヴァンガードを攻撃。
ให้วิสเวริน่าครับโจมตีไปที่ Vanguard มิจิรุไม่ป้องกัน damage check ได้ออกมาเป็น Critical Trigger ทำให้ Vanguard ตอนนี้ยืน สองหมื่นสามพัน แล้ว ค่อนข้างที่จะเจาะยากอยู่ ตามด้วย Stravairina ครับ
ヴァンガードを攻撃。
โจมตีไปที่ Vanguard ก็เลือกปล่อยนะ damage check ไม่มี trigger ให้ Nirvana Jheva ครับโจมตีไปที่ Vanguard อันนี้ผมว่าไม่น่าใช้
ヴァンガードを攻撃。
skill นะ ถ้าอีกฝ่ายไม่ตก trig เนี่ย ผมว่าน่าจะใช้ได้อยู่ แต่ว่าทีเนี้ยมันตก trig ไปก็เลยดูยากหน่อย
ドライブチェック。
มาได้ trigger check ไม่มี trigger
ドライブチェック。
Second check ไม่มี trigger และ third check ครับ
ドライブチェック。
และได้มาเป็น
ドロートリガー。
draw trigger สวยเลยครับ เรียกได้ว่ามือเราหนาจัดจัด
ターン終了。
turn หน้าก็น่าจะปิดได้นะครับ ก็เป็น turn ของมิจิรุกันบ้างครับ เอาละครับ ride เป็นมังกรที่แท้จริง ดาจิเวลอีกนิดตามด้วยคอซากันใช้งาน skill และตามด้วยล็อกอากูครับ และใช้งาน skill ปัดแถวหน้า หมื่นห้าพัน ให้อีกนิดครับโจมตีมาที่จีว่า พลังค่อนข้างต่างกันมากเลย ขอป้องกันด้วย Perfect Guard ละกัน ทิ้งกาโร่ไป เพื่อใช้ Perfect Guard และได้ออกมาเป็น
完全防御。
Over Trigger ส่งพลังให้ซากันครับ และ Second Check ไม่มี Trigger Third Check ครับ ไม่มี trigger เหมือนกัน โอ้โหซวยแล้วไง ยังไงข้างนี้ก็ต้องป้องกันให้ได้ ให้วิสเวริน่าครับ intercept และส่วนที่ขาดไปเนี่ยเพิ่มด้วย critical trigger กับ draw trigger ไป ยังไงข้างนี้ก็ต้องปล่อยอ่ะ พลังมันเยอะจัด
ノーガード。
ยังดีนะที่มีสาม damage อยู่
ダメージチェック。
กระโดดไปห้า damage ไม่เป็นไร ถือว่า turn หน้าเราจะใช้ counter blast ห้าอันให้หมดเลยนะ
ダメージチェック。
และ damage ไปที่ สอง ครับ ไม่มี trigger มาเข้า turn ของเรากันบ้าง Stand and Draw และใน
私のターン。
turn นี้ครับ ขอประกาศ Final Turn
最終コール。
ก่อนอื่นเลยก็จงลงมาจุติอีกครั้ง มังกรวงแหวนแห่งสวรรค์ผู้หวนคืน Nirvana Jheva Persona Ride โอ้โห
ペルソナライフ。
เจ็บปวด over trigger ถ้าตรงเนี้ยเราไม่ได้รีบปิดนะครับ เราสามารถชุบวิสเวรีนาเนี่ย ขึ้นมือจาก skill ของซินดี้ได้นะครับ แล้วก็ทำเป็น loop แบบป้องกัน หมื่นห้าพัน อะไรพวกเนี้ยก็ป้องกันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้จังหวะในการปิดเกมนั่นเองนะครับ ส่วนตอนนี้ผมต้องรีบปิดเกมแล้วนะครับ ผมจะไม่สามารถโชว์แบบ shield หมื่นห้าพัน แบบ infinity ให้ดูได้นะครับ แต่ว่าใน comp แบบเนี้ยมันสามารถทำได้นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็มาปิดเกมกันเลยดีกว่า ก็เลยเลยขอใช้งาน skill ของ Nirvana Jheva ครับทิ้งการ์ดในมือไปหนึ่งใบครับ
能力発動。
เพื่อชุบเพดากอนจาก drop zone ครับขึ้นมาพร้อมกับ trickstar ตามด้วย skill ของซินดี้ครับ
ステイオル能力発動。
ยัดตัวเองเข้า soul ไปนะ จากนั้นผมจะสามารถนำการ์ด Overdress หรือว่า Cross Overdress เนี่ย ขึ้นมือได้หนึ่งใบ ผมเลือกเป็นกาโร่ละกัน จงก้าวข้ามไป trickstar Cross Overdress
クロスオーバードレス。
ใช้งาน skill จ่าย counter blast หนึ่ง
能力発動。
ขอยิงซาก้านไปก่อนละกัน และไม่หมดแค่นั้นครับ ขอใช้งาน skill ของบาวาริน่า soul blast การ์ดสองใบ
能力。
ตอนนี้ก็เป็นล็อกอากู อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง และให้บาวาริน่าโจมตีไปที่ vanguard
ヴァンガードを発動。
ใช้งาน skill ครับ พลังเพิ่มขึ้น และยอมจ่าย counter blast ไปหนึ่งใบ เพื่อทำให้บาวาริน่าครับ สามารถได้เช็คได้หนึ่งใบ ป้องกันด้วย Perfect Guard
ドライブチェック。
Drive Trigger Check ให้ Stravairina ครับ โจมตีไปที่ vanguard ไม่ป้องกัน damage check ไปเลยครับให้
ヴァンガード。
nirvana Jheva โจมตีไปที่ vanguard และใช้งาน skill จ่าย counter blast หนึ่งใบ
能力。
เพื่อทำให้ Stravairina stand แล้วก็ใช้งาน skill ของ Stravairina ครับ จ่าย counter blast หนึ่งใบ เพื่อ stand บาวาริน่าอีกใบหนึ่งขึ้นมา และป้องกันด้วย สามหมื่นแปดพัน จากนั้นใช้งาน skill ของ Steam Gunner ครับทำการจ่าย Energy Blast สามครับ เพื่อจั่วการ์ดได้หนึ่งใบ แล้วก็อีกตัวหนึ่งด้วยนะ ปั๊มมือไปเหอะ ยังไงก็ไม่รอด turn นี้
ドライブチェック。
มาครับได้ trigger check ใบแรก
クリティカ ルトリ
ได้แล้วครับ เป็น Critical Trigger
カルプラスパワープラス。
ส่ง Critical ให้ Stravairina ครับ ส่วนพลังเนี่ยให้บาวาริน่าเช็คใบที่
ドライブチェック。
สอง ไม่มี trigger และ third check ครับ
ドライブチェック。
ไม่มี trigger เหมือนกัน ดูซิว่ายังป้องกันได้อยู่หรือเปล่า ให้บาวาริน่าครับโจมตีไปที่ Vanguard
発動。
และขอใช้งาน skill ด้วยครับ พลังเพิ่มขึ้นแล้วก็จ่ายหนึ่ง counter blast ครับ เพื่อทำการ drive check ได้ และไม่ป้องกันละครับ
ドライブチェック。
ได้ trigger check ได้มาเป็นกาโลนะ ไม่มี trigger นั่นเอง และ damage ไปสุดท้ายไม่มี trigger ก็ จี จี ครับ โอเคครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้แหละ ยังไงก็ขอให้ enjoy การดู Vanguard ของผมนะครับ อาจจะเล่นไม่ได้เก่งหรือว่าเล่นแบบพลาดอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยละกัน เอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและก็รับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ